สวัสดีครับ ออมวิเชียรบุรีนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งหากใครมีพระแท้นะครับส่งรูปพระมานะครับทางไลน์ก่อนนะครับถ้าพระแท้นะครับคุณไม่อยากเสียเวลามาหาหรือพระมันค่อนข้างที่จะไม่แพงเท่าไหร่ก็ประมาณสักหลัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ยประมาณนี้นะฮะเราก็ขอที่อยู่ผมนะครับแล้วก็ส่งพระมาที่อยู่ผมตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อลูกค้าเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะอ่านี่นี่ก็ส่งมาตามนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเช็คนะครับเช็คและตรวจสอบดูนะครับว่าพระของคุณเนี่ยแท้ไหมอะไรไหมนะครับถ้าเกิดแท้ปุ๊บผมก็จะโอนเงินเข้าไปทางบัญชีของคุณทันทีนะครับหากพระไม่แท้ผมก็จะแพ็คกลับคืนไปนะครับเพราะว่าพระเนี่ยมันต้องดูองค์จริงด้วยนะครับว่าแท้ไม่แท้ครับจากรูปมันก็ได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องส่งพระมาดูหรือไม่ก็ ถ้าพระมีราคาแพงผมก็จะเดินทางไปหาคุณนะครับเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยนะครับเนี่ยฮะนี่ก็ส่งมา วันที่สี่นะครับนี่นะครับอ่ะให้ดูจังหวัดนิดนึงอ่ะนี่นะครับก็เนี่ยส่งมาถึงผมพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็เช็คดูนะครับแล้วก็โอนเงินไปให้นะครับหากพระคุณแท้นะครับผมจะทำการโอนเงินไปให้ทันทีนะครับ พระไม่แพงไม่ต้องเสียค่าน้ำมงน้ำมันนะพี่เสียค่า อี เอ็ม เอส แค่ สี่สิบห้าสิบ บาทเราก็ได้แล้วนะแต่อันนี้ก็พระไม่แพงนะครับ อ่านี่ อ่านี่ก็น่าจะเป็นเลขบัญชีให้โอนเงินไปนะ ครับก็ส่งมาประมาณนี้นะครับ โอ้ รบกวนแพ็คดีๆนิดนึงนะครับพี่ อืม แต่ผมจะดูอันนี้นะครับ ที่ตกลงกันไว้ผมจะดูอันนี้นะฮะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ ตามแข้งเนี่ยผมให้ดูเลยเห็นไหมฮะเนี่ยครับจากคุณส่งพระมาดูผมไม่รู้นะฮะแล้วแล้วตกลงราคากันไปแล้วอ่ะเห็นไหม ผมให้ดูตามแข้งนะลานเพียบเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตามแข้งลานไปหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับอันนี้ผมไม่ได้ตินะครับแต่ว่าผมตกลงราคากับเจ้าของพระไปแล้วเดี๋ยวผมโอนให้แล้วกันก็ถือว่า คุณไว้ใจผมนะครับก็ตกลงกัน สี่พัน นะครับเดี๋ยวผมโอนให้แล้วกัน นะครับพระลานแบบนี้ก็ ขายยากหน่อยนะครับปกติผมไม่รับนะครับถ้าถ้าเห็นจากรูปแล้วลานแบบนี้ผม ไม่ค่อยรับนะครับเพราะว่าผมเอาไปขายก็ไม่มีกำไรแน่นอนครับนี่อ่ะ โอเคแต่ว่าก็ถือว่าเป็น อี พี อ่า ส่งพัสดุมานะครับเดี๋ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผม โอ้หลวงพ่ออะไรอ่ะผมรับหลวงพ่อคูณที่ส่งอุปชาอะไรมาให้อ๋อ ครับหลวงพ่อปุ๊กวัดพุทธาก็น่าจะเป็นทางนครราชสีมานะครับแต่หลักๆคืออันนี้นะครับอันนี้ไม่ได้คุยราคากันนะน่าเดี๋ยวน่าจะส่งกลับแต่อันนี้ก็คุยไว้ที่ สี่พัน นะครับโอ้โหพระนี่น่าจะอยู่ที่ พันกว่าบาท กรอบมือสองเนี่ยไม่น่าจะเกิน สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะมือสอง แต่ผมถึงบอกว่าเห็นไหม เวลาคุณส่งพระมาดูเนี่ยผมต้องตรวจสอบองค์จริงเห็นไหมมันมีเอ่อเนี่ยรอยลานรอยอะไรเต็มแข้งเลยเห็นไหมพี่ เห็นไหม เห็นไหมรอยลานรอยอะไรเต็มแข้งเลยเห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ยครับพระก็ ผิวก็ทั่วไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมเช่าไว้เป็นเคสแรก อี พี แรกนะครับแต่ก็อยากเช่านะครับถ้าใครสนใจก็ ส่งรูปมาทางไลน์นะครับเดี๋ยวติดต่อกันนะครับถ้าเกิดว่าพระราคา สี่ห้าพัน อย่างเงี้ยไม่แพงนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการคุยแล้วก็โอนเงินแป๊บหนึ่งนะครับนะ ไปครับ อ่ะ นี่นะครับผมก็ทำการ โอนเงินไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการโอนเงินไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วครับจำนวนเงินก็ สี่พัน บาทตามที่ตกลงกันไว้นะ นี่นะครับ โอเคนะครับโอเคครับพี่เขาก็ตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จบกันไปแล้วครับการซื้อขายนะครับอ่ะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครมีพระดีๆส่งมาให้ผมแบบนี้ก็ได้นะฮะมันจะได้ไม่เสียเวลากันพระราคาสี่สักสี่พันห้าพันอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับถ้าให้ส่งมาก็ค่อยส่งมานะครับนะ ก็ผมเช็คเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะโอนตังไปให้นะครับส่วนองค์ไหนที่ไม่ได้ต้องการก็เดี๋ยวจะส่งคืนกลับไปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ